ปัจจุบันเนี่ยความเห็นผิดในประเทศเราเนี่ยมันทวีความรุนแรงอย่างยิ่ง ไม่ต้องไปจับโดยตัวภาษาไม่ต้องไปจับโดยอะไรมากมายช่วยกันร่วมมือกัน สร้างเหตุสร้างปัจจัยให้มันอยู่ในทางสายกลางอ่ะไม่ใช่ว่าอันนี้ไม่ได้ก็คือไม่ได้อย่างเดียวเลยก็ไปเอาตัวที่มันได้สิมาจับรวมกัน หน้าที่ตอนนี้ชาวพุทธเราเนี่ยควรทำอะไรควรทำให้เกิดความเห็นผิดในโลกเนี่ยเปลี่ยนแปลงมาเป็นความเห็นถูกต้องเปลี่ยนจากมิจฉาเป็นสัมมาเพราะทุกวันในโลกเราเนี่ยมันไม่ควรเอาพุทธวจนะกับอภิธรรมมาตีกันนะเพราะมันเรื่องเดียวกันไม่รู้ไปตีกันทำไมทุกวันนี้ยังงงกันอยู่เนี่ย ไปตีกันทำไมแทนที่จะช่วยกันอะไรจับไม้จับมือไปแก้ไขความเห็นผิดของคนที่มีมิจฉาทิฏฐิสะเดาะกอสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเบิกแว่นเวียนเทียนดูดวงพยากรณ์ทำนายทายทัก ไอ้เนี้ยมันอันตรายต่อศาสนาเพราะอะไรความเห็นผิด บวกกับอะไรบวกกับคนที่ศึกษาธรรมะพระพุทธเจ้าเป็นผู้ทรงธรรมทรงวินัยทรงมาติกาทรงแม่บททรงอัฏฐพยัญชนะ ทั้งสองฝ่ายคือพุทธวจนะกับอภิธรรมทรงด้วยกันทั้งคู่เลยเป็นพหูสูตรด้วยกันทั้งคู่แต่กลับแทนที่จะจับมือกันมาช่วยกันแก้ไขความเห็นผิดคนในโลกกลับกลายเป็นมานั่งทะเลาะกันเอง ไม่ช่วยกันเผยแผ่นะช่วยกันทะเลาะช่วยกันบอกคนนั้นไอ้คนนี้ผิดไอ้คนนี้ถูกมันช่วยกันชี้ต่างคนต่างชี้ความผิดของตน แต่ในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าออกบอกอะไรพระพุทธเจ้าออกบอกแก้ไขความผิดคนที่ยังไม่เคยได้ยินได้ฟัง พุทธวจนะเคยได้ยินได้ฟังหรือยังเคยแล้วอภิธรรมเคยได้ยินได้ฟังหรือยังเคยแล้วแต่คนที่เขายังไม่เคยได้ยินได้ฟังอ่ะ ไม่คิดจะไปบอกสอนเขาหน่อยเหรอ มาสอนแต่กันเองเนี่ยไอ้นี่ก็รู้เยอะไอ้นี่ก็รู้เยอะหลายคนที่ไม่รู้เรามันจะทำยังไงล่ะมันคุยกันอยู่ในกลุ่มก้อนตัวเองเนี่ย คุณอยู่ในคุยอยู่ในกลุ่มก้อนตัวเองเป็นเรื่องดีนะกุศลเจริญอกุศลเสื่อมเป็นการทำให้มีการศึกษาเล่าเรียนในธรรมของพระพุทธเจ้า กันอยู่เนืองนิดอันนี้เป็นธรรมอันประเสริฐที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ให้รักษากลุ่มก้อนกันไว้แต่ไม่ใช่มานั่งตีกันเนี่ยประเด็นน่ะ สมัยพุทธกาลมันไม่มีการมานั่งตีกันอย่างนี้นะกลุ่มนี้กลุ่มนี้นั่นมันกลุ่มเทวทัตกับกลุ่มพุทธเจ้าที่มันตีกันน่ะไอ้กลุ่มเดียวกันนะไม่มีการตีกันนะมันมีการถกกันด้วยความเมตตาสงสารต่อกันเพื่อเติมปัญญาเพื่อเพิ่มปัญญาไม่ใช่มาตีกันเพื่อการทะเลาะเบาะแว้งกัน กลายเป็นว่าอะไรมวลแปดทะเลาะกันอยู่กลายเป็นว่าอะไรกลายเป็นว่าไอ้คนข้างนอกเนี่ยไอ้คนอย่างพวกเราพวกเราที่ไม่เคยศึกษาพุทธวจนะที่ไม่เคยศึกษาอภิธรรมกลายเป็นกูไม่รู้หาอะไรเลยเพราะอะไรไอ้พวกนี้มัวแต่ทะเลาะกันอยู่มัวแต่สอนกันเองอยู่ไอ้คนที่ยังไม่ได้มีดวงตาไอ้คนที่ยังไม่ได้เคยได้ยินได้ฟังธรรมไม่มีโอกาสได้ยินเลยเพราะอะไรไอ้สองกลุ่มนี้ตีกันอยู่ ไอ้คนที่เหลือเลยไม่เคยได้ยินเลยว่าอริยสัจสี่เป็นยังไงทุกข์คืออะไรเหตุในการเกิดขึ้นความทุกข์คืออะไร การดับไปด้วยเรื่องความทุกข์คืออะไรแล้วจะใช้มรรคแปดในการดับทุกข์ดับยังไงกลายเป็นไอ้พวกเนี้ยไอ้คนใหม่ๆที่กำลังสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาทำเดรัจฉานวิชา กำลังอ้อนวอนขอร้องเทพเทวาไม่เข้าใจเรื่องของกรรมไอ้กลายเป็นกลุ่มเนี้ยซึ่งเป็นกลุ่มมากที่สุดในประเทศ ไม่รู้หาอะไรเลยเพราะอะไรไม่รู้จักว่าความเห็นผิดคืออะไรเพราะอันเนี้ยฉันเข้าใจว่าเป็นความเห็นถูกเพราะอะไรไอ้สองกลุ่มนี้มัวแต่ตีกันอยู่ ก็เลยกลายเป็นอะไรไม่ออกบอกสอนธรรมะพระเจ้า ไม่ออกบอกสอนช่วยกันบอกว่าอะไรเป็นอเป็นธรรมอะไรเป็นกุศลเป็นอกุศลบอกเฉพาะใครบอกเฉพาะกลุ่มตัวเอง บอกเฉพาะคุยกันเฉพาะกลุ่มตัวเองไม่ออกบอกสอน ในสมัยพุทธเจ้ามาในสมัยพุทธกาลเนี่ยพระภิกษุผู้ทรงธรรมทรงวินัยทรงมาติกาทรงแม่บททรงอัฏฐปชนะ บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในยุคแรกพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ให้มาจับกลุ่มคุยกันนะให้ทำอะไรออกไปเลย เดินทางออกไปแต่ละทิศแต่ละที่ไปกันไปกันอย่าไปซ้ำกันในสองคนในที่เดียวกันกระจายกันออกไปเพื่ออะไรไปบอกสอนสัจจะความจริงคืออริยสัจให้ทุกคนได้รับรู้ แต่ด้วยความนั้นเป็นอะไรเป็นอรหันต์ใหญ่ไม่ทะเลาะกับใคร อ่าไม่ตีกันเพราะอะไรรู้แจ้งเห็นจริงหมดแล้วก็เลยออกไปบอกสอนแต่ในปัจจุบันเพราะอะไรยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ตนเองยังไม่ได้ ก็เลยอยากจะยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับคนอื่นก่อนแต่ตัวเองเกิดประโยชน์หรือยังยัง มันยังไม่เกิดประโยชน์แก่ตนไงดังนั้นพระพุทธเจ้าเลยสอนว่าอะไรการจะให้ประโยชน์เกิดขึ้นแก่บุคคลอื่นคือเราปรารถนากับดีกับบุคคลอื่นทำอะไรก่อนยังประโยชน์เกิดขึ้นกับตนเองก่อนแล้วเมื่อยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตนเองได้มันจะเกิดกับผู้อื่นด้วย นี่แหละปัญหา ศึกษา แต่ปฏิบัติไม่ได้ศึกษาแต่ปฏิบัติน้อย มันก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่เที่ยวตีชาวบ้านมันตีด้วยกันทั้งนั้นนะสุดท้ายมันก็กลับมาตีกัน อาจารย์เห็นเรื่องนี้มานานมากมันตีกันอย่างเดียวไม่คิดจะ ขยายในการช่วยกันออกบอกสอนธรรมะพุทธเจ้าอภิธรรมก็ดีพุทธวจนะก็ดีมันดีด้วยกันทั้งคู่ มึงจะไปบูลลี่กันทำไมเนี่ยมันเรื่องมันเรื่องเดียวกันมันทำไว้ในพุทธเจ้าเหมือนกัน ไปตีกันทำไมไปทะเลาะกันทำไมไม่เข้าใจแทนที่จะช่วยกันออกขมักเขม้นในการออกในการบอกในการสอนธรรมวินัยพุทธเจ้าช่วยกันแก้ไขความเห็นผิดนั่นน่ะเรื่องสำคัญคือแก้ไขความเห็นผิดเพราะคนในโลกมีมิจฉาทิฏฐิมีทิฏฐิหกสิบสองแบบในโลกนี้ที่เขายังมีความเห็นผิดอยู่ เราต้องช่วยอะไรช่วยกันแก้ความเห็นผิดเหล่านั้นไอ้พวกเราเนี่ยมันรู้ธรรมแล้วเดี๋ยวค่อยมาแก้กันทีหลัง เออออกมาบอกก่อนแก้ไขความเห็นผิด จูนกันให้ดีปรับกันให้ดี โอ้ยอันตรายอย่างยิ่งอะนะ อ้าว พอจะเข้าใจประเด็นที่เขาพูดอยู่นะ อันไหนก่อนวะเนี่ย อันไหนก่อนวะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีจ้า
คือผมเนี่ยเคยบวชเรียนมาก่อนแล้วก็ได้ปฏิบัติมาบ้าง ทีนี้พอ
อืม
ตอนเนี้ยมาเปิดธุรกิจของตัวเองมีลูกน้องลูกน้องอะไรเงี้ยครับ วันวันหนึ่งผมจะต้องรับเรื่องต่างๆเรื่องการงานต่างๆมีการที่ต้องพูดคุยกับ
อืม
ผู้อื่นเนี่ยเยอะแยะผมจะไม่มีเวลาที่จะเหมือนกับว่า
อืม
เมื่อก่อนตอนที่ปฏิบัติเนี่ยก็คือพุทโธเหมือนกันครับ
อืม
ทีนี้พอเหมือนกับว่าพอผมมาใช้ชีวิต ทำงานทำธุรกิจมาประมาณเกือบสิบปีแล้ว
อืม
พอจะกลับมาทำเนี่ย มันเหมือนกับว่ามัน มันมันมันไม่มันไม่มีสมาธิเลยครับ การรู้ลมของผมเนี่ยผมจะรู้สึกว่ามันทรมานมากในการที่จะแบบหลุดมันจะหลุดออกไปที่ความคิดพอจะกลับมาที่ลมหายใจมันจะแบบรู้สึกรู้สึกแย่ครับ เรายิ่งเหมือนกับว่า ผมพอมันทำไม่ได้แล้วเนี่ยเรามีสมาธิได้ไม่ไม่กี่วินาทีมันก็หลุดมันก็หลุดมันก็หลุดรู้ก็เลยรู้สึกว่าเราก็โกรธตัวเองไปด้วยผมผมผมขอปรึกษาอาจารย์ตรงนี้หน่อยครับ
เราก็ต้องฝึกไงมันไม่ฝึกมันก็หลุดอยู่อย่างเงี้ยมันคือมันต้องใช้ความเพียรไง เพียรมากๆเพียรอย่างยิ่งเพียรแล้วเพียรอีกทำซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกว่าอะไรจนกว่ามันจะมั่นคงอยู่ตรงนั้นให้ได้ อย่าให้หลุดดิปล่อยหลุดไม่ได้มันต้องจ่อกันลงไปจี้กันไปไม่ให้หลุดบังคับกันไว้อะจ่อลงเลยไม่ให้หลุดไม่ทิ้งเนี่ยเรียกว่าความเพียรอุสาหะอุสาลหีอปฏิวานีสติสัมปชัญญะอย่างแรงกล้า ในการทำอะไรไม่ให้หลุดจากพุทโธ
อืม
อย่าให้หลุด ต้องฝึกไง
เหมือนกับว่า เหมือนตอนตอนตอนที่เราบวชเนี่ยมันเหมือนกับว่าทุกอย่างมันเป็นใจเนาะพอเหมือนกับตอนนี้ผมทำงานมากผมก็ต้องยิ่งอุตสาหะมากกว่าตอนนั้นถูกไหมฮะ
ก็นั่นไงมันภาษากระทบไงพระพุทธเจ้าเลยบอกฆราวาสเป็นทางคับแคบไงเป็นทางมาแห่งธุลีไงการบวชจึงเป็นโอกาสว่างมากกว่ากว้างมากกว่าต่อการปฏิบัติมันก็ไม่แปลกที่เขาพระพุทธเจ้าในสมัยพุทธกาลทำไมก็ถึงบรรลุธรรมกันเยอะ
อ่า อืม
เพราะหนึ่งคือมันมีเวลาในการออกบวชออกผนวดบอกอะไรแล้วก็อินทรีย์บารมีเขาด้วยในการบรรลุธรรมแต่พวกเราเนี่ยมันเกิดในยุคหลังๆโอกาสในการบรรลุธรรมง่ายเหมือนสมัยก่อนพุทธกาลเนี่ยมันไม่ง่ายเพราะคนอินทรีย์ดีๆมันก็ไปเกิดทันยุคพุทธเจ้าคนอินทรีย์อ่อนๆมันก็ถอยลงมาเรื่อยๆเพราะอะไรพุทธเจ้าบอกว่าสัตว์เนี่ยจะเลวลงเรื่อยๆ
อืม
เพราะพวกเราเนี่ยเลวลงเรื่อยๆยิ่งผ่านยุคเราไปนานเท่าไหร่ผ่านไปอีกกี่สิบปียี่สิบปีร้อยปีพันปีจะยิ่งต่ำทรามลงเรื่อยๆในคุณธรรมจริยธรรมโอกาสในการปฏิบัติก็ยิ่งน้อยลงเพราะอะไรเราจะขวนขวายในการทำกิจการงานมากขึ้นสมัยพุทธกาลไม่มีไฟฟ้าการทำงานจะมีเวลาจำกัดถูกป่ะอ่าเพราะฉะนั้นเวลาทำงานเนี่ยเขาต้องรีบกลับบ้านกลับอะไรทุกวันนี้เป็นไง
อืม โอ้โห
สี่ทุ่มห้าทุ่มยังทำงานอยู่เลยเพราะอะไรมันขวนขวายในการทำมาหากินเวลาในการปฏิบัติธรรมความเพียรภาวนามีไหมมันก็ไม่มีเพราะอะไรขวนขวายจากการทำมาหากินเห็นไหมเหตุปัจจัยในแต่ละยุคแต่สมัยมันทำให้สัตว์เนี่ยเลวลงเรื่อยๆทำให้สัตว์เนี่ยห่างไกลจากธรรมะขึ้นเรื่อยๆห่างจากการปฏิบัติมากขึ้นเห็นหรือยังว่าทำไมต้องไปบวช
ใช่ใช่ ไม่มี น้อย อืม อืม
นี่แหละมันเป็นโอกาสในการขวางแต่ไม่ใช่ว่ามันต้องไปบวชถึงบรรลุธรรมได้เราเป็นฆราวาสก็ปฏิบัติให้รู้บรรลุธรรมได้แต่มันก็ต้องอาศัยความเพียรอย่างยิ่งอาศัยความเข้าใจอย่างยิ่ง อาศัยการตั้งใจลงมือกระทำอย่างยิ่งมันต้องยิ่งกว่าไงก็ต้องยิ่งกว่าใครก็ต้องยิ่งกว่าฆราวาสด้วยกัน
อืม
คำถามคือมีเวลามากพอไหมมีการตามเห็นจริงๆไหมมีความเพียรมากเพียงพอไหมถ้ามากทำได้ก็ต้องอะไรก็ต้องฝึก ต้องฝืนต้องอดทน ต้องพักผ่อนน้อยอ่ะพักผ่อนน้อยก็มีผลต่อทางโลกอีกในการทำงานสมองเบลองานเสีย อ่าเพราะอะไรไปลงมือลงแรงกับการภาวนาทำให้นอนน้อยอดลาหลับขับตานอนในการภาวนาตั้งใจในการทำความเพียรปรากฏงานเสียเห็นไหมมันจึงเป็นทางแคบไงเป็นทางมาแห่งธุลี
อืม
อืม
ครับแต่ว่าเมื่อกี้เท่าที่ผมผมผมฟังอาจารย์ไลฟ์มาได้สักพักหนึ่งผมก็เห็นได้ผมผมผมได้ยินว่าถึงแม้เราจะอยู่กับลมไม่ได้เรายังพอที่จะตามการเคลื่อนไหวของร่างกายได้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าอยู่กับลมไม่ได้เราต้องรู้จักเวลาในการอยู่กับลม
อ๋อ
เออเราอย่าไปเข้าใจว่าพระอรหันต์รู้ลมตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะไม่ใช่นะเวลาพระอรหันต์รู้ลมก็คือรู้ลมเวลาพระอรหันต์รู้แขนขาร่างกายขยับก็รู้และแขนขาเวลาพระอรหันต์ฉันข้าวพระอรหันต์รู้ลมเหรอ
อืม
เราว่าพระอรหันต์รู้อะไร
การเคลื่อนไหวของ
เออถูกต้อง
ของร่างกายอิริยาบถอืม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 ครับ
ถูกต้องเพราะนั้นเวลาท่านฉันข้าวท่านก็ต้องรู้อิริยาบถการฉันไงไม่ใช่มานั่งรู้หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ไม่ใช่สติพระอรหันต์เนี่ยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ดังนั้นอิริยาบถที่ท่านมีเจตนาเข้าไปเป็นตัวกรรมใดก็ตามตัวกรรมนั้นแหละท่านเอาเจตนาหรือสติไปจับตัวนั้นมันจึงเป็นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของพระอรหันต์
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นพระอรหันต์มีเจตนาตั้งตรงไหนล่ะก็สติก็จะเข้าไปจับตรงนั้นตามเจตนาเลยเจตนาอยู่ตรงไหนสติอยู่ตรงนั้นของพระอรหันต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีหลุดเลย ก็เจตนาพระอรหันต์จะกวาดพื้น
อืม
สติพระอรหันต์ก็จะไปอยู่ที่การกวาดพื้นไม่ไปอยู่ที่ลมเจตนาของพระอรหันต์ต้องการดูลมเจตนาของพระอรหันต์ก็จะไปตั้งอยู่ที่ลม นี่ไง เพราะฉะนั้นเวลาเรารู้อยู่กับอะไรให้เอาสติไปตั้งอยู่กับสิ่งที่เรากำลังรู้อยู่จะรู้จะทำอ่ะเจตนาอยู่ตรงไหนเอาเจตนาอยู่ตรงนั้นแล้วเอาสติไปตั้งอยู่กับเจตนานั้น
อืม
เจตนาพระพุทธเจ้าเลยบอกไงเจตนาเป็นตัวกรรม กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสุจริตก็ขึ้นอยู่กับเจตนาแล้วเรามีเจตนามีสติไหมล่ะเจตนามีแต่สติไม่มีก็มีไงคือเพลินไงแต่ในขณะที่มีเจตนาเอาสติไปตั้งนี่แหละ ตัวเนี้ยจะเป็นกองกุศลมหาศาลชั้นเลิศเพราะอะไรเรากำลังมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ในขณะนี้ เนี่ยกำลังทำความเพียรอยู่
โอ้ อ๋อโอเคผมเข้าใจแล้วครับอาอาจารย์สุดยอดมากเลยครับ
เอออย่าลืมเจตนาดิเอออย่าลืมเจตนาเจตนามันหายไปไหนอ่ะเออ
ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน ครับผม อืมถ้าอย่างนั้นหมายความว่า ผมจะทำอะไรก็ได้ผมจะต้องตั้งใจทำสิ่งนั้นสิ่งเดียวไม่ไม่วอกแวกเลย
ถูกต้องดิ มันมีเจตนาเป็นตัวกรรมไงเออก็ต้องทำอย่างหนึ่งก่อนจะล้างเท้ามันก็ต้องล้างเท้าไม่ใช่แต่ปุถุชนมันเป็นยังไงล้างเท้ามาคิดไปเออเย็นนี้จะกินอะไรดี
ใช่ไหมอืมอืม ครับ คิดไปใช่ใช่ใช่อืม
เห็นไหมมันไม่มันไม่อยู่กับเจตนาเจตนาคืออะไรล้างเท้าก็ต้องล้างเท้าสิก็ต้องเอาสติไปอยู่กับการล้างเท้านั่นเรียกว่าปัจจุบันขณะ สติอยู่ตัว
อืม
เจตนาอยู่ตรงไหนต้องเอาสติไปตั้งตรงนั้นเพราะเจตนาเป็นตัวกรรมไง
อย่างนี้เรียกเจริญสติถูกไหมครับ
นั่นแหละเจริญสติเจริญสติก็ขึ้นอยู่กับเจตนาไงเจตนาคืออะไรเจริญสติก็เจริญสติภายใต้อะไรคำว่าปัจจุบันขณะ
อ๋อ
ก็เราต้องเอาเจตนาไปตั้งอยู่กับปัจจุบันขณะปัจจุบันขณะจะทำอะไรล้างมือเจตนาก็ตั้งอยู่ที่อาเจตนาอยู่เจตนามีแล้วใช่ไหมเจตนาเป็นตัวกรรมอ่ะการกระทำมีอย่างล้างมือนี่ไงเจตนาเป็นตัวกรรมเจตนาล้างมือก็เลยล้างมือผลของการกระทำคืออะไรก็ล้างมือมือสะอาดและเอาสติมาตั้ง
อืม แล้วล้างมือได้ดีด้วยอืม
อ่าเอาสติมาตั้งอยู่กับการล้างมือรู้อยู่ไหมว่าเรากำลังล้างมือรู้อยู่สิเพราะสติกำลังรู้อยู่กับเจตนานี้ ก็สำเร็จแล้วที่เจตนานี่ไงกรรมเกิดแล้วคือการกระทำทางกายก็คือล้างมือ เนี่ยสำเร็จแล้วที่เจตนาเนี่ยเรียกว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมแล้วเกิดกองกุศลมหาศาลเพราะอะไรสติมันจับอยู่ปัจจุบันขณะคือล้างมือหลุดไปไหนไหมไม่หลุดนี่แหละกองกุศล
โอ้ ไม่หลุด โอ้โอ้โหผมซาบซึ้งมากเลยครับ
เออเนี่ยอริยาบถในปัจจุบันเรานี่ไงคือการเอาสติไปตั้งอยู่กับเจตนาไง
ใช่ อืม
คือเรามันลืมคำว่าเจตนากันไปหมดแล้วไงอ่า
ใช่ครับใช่ครับเราไปติดอยู่ที่ว่าต้องทำสมาธิอย่างเดียว
อืม ใช่ก็อิริยาบถเนี่ยคือการฝึกสติไง
ครับผม
สัมมาสตินำไปสู่สัมมาสมาธิไม่มีสติสมาธิเกิดไม่ได้นะเพราะสัมมาสติเป็นเหตุให้เกิดสัมมาสมาธิ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นอันดับแรกคือฝึกสติ
ครับ
เนี่ยการเอาสติกลับมาอยู่กับเจตนาตัวเองเอาสติมาตั้งไว้กับเจตนาของตัวเองในขณะนั้นไม่หลุดไปอยู่อย่างอื่นเจตนาอยู่ตรงไหนเอาสติไปตั้งตรงนั้นพระเจ้าเลยบอกไงเจตนาคือรู้ลมก็ต้องเอาสติไปรู้ลม อย่างเงี้ยเจตนาต้องการให้เจตนาตั้งอยู่กับกายก็ต้องเอาเจตนาไปตั้งไว้แล้วเอาสติมาตั้งไว้ที่กาย อะไรก็จะทำอันตรายแก่เราไม่ได้เพราะอะไรเราหลุดไม่ได้เพราะอะไรสติมันอยู่ตรงนี้ไงสติเป็นที่ปลอดภัยสำหรับเราไงสติคือตัวปัญญาใครมีสติปัญญาจะเกิดได้ เราฝึกสติดีสสมาธิเกิดสมาธิดีปัญญาเกิด มันไล่ตามลำดับไม่มีสติสมาธิเกิดไม่ได้เพราะฉะนั้นการจะมีสมาธิต้องฝึกสติอย่างที่บอกเนี่ยบอกสอนกันพุทโธพุทโธมันคือการฝึกสติมันยังไม่เป็นสมาธิเลยรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกก็ยังไม่เป็นสมาธิมันเป็นช่วงของการฝึกสติให้รู้อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งคือเอาสติไปตั้งไว้ที่เจตนาในสิ่งนั้นเนี่ยสัมมาสติหมดเลย
โอ้โห
นั่งสมาธิอย่างเงี้ยเราเรียกว่าอ๋อเนี่ยกำลังเกิดสมาธิอยู่นี่ก็ยังไม่เป็นสมาธิ
ใช่ใช่
มันเป็นการฝึกสติจนกว่าจะอะไรนิวรณ์ห้าดับนั่นแหละจะก้าวเข้าสู่ปฐมฌานคือวิตกวิจารปิติสุขเกิดขึ้นนั่นแหละสมาธิเกิดแล้วนั่นจึงเป็นสัมมาสมาธิ
อืม อืม
อืม
โอเค โอ้โหกระจ่างเลยครับผมรู้สึกสว่างสดใสเลย
เออ
สดชื่นมากเลยครับสุดยอด
อืม เออสาธุ
สาธุครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
จ้าสาธุจ้าจ้า
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีจ้า
ค่ะหนูจะถามเรื่องอ่า สมาธิอะค่ะ
อืม
ฮัลโหลอาจารย์ได้ยินไหมคะ
จ้าพูดเลย
ค่ะเวลาทำสมาธิใช่ไหมคะสมาธิคือความสงบใช่ไหมคะสมถะเนี่ยค่ะ
อืม อืม
อ่าทำไปทำไปแล้วเราต้องสงบขนาดไหนอะคะเราถึงจะไปเดินปัญญาได้แต่หนูว่ายังทำไม่ได้เลย
จริงๆการเดินปัญญาเนี่ยมันสามารถเดินได้เลย ไม่ต้องรอสงบก็ได้แต่ความเป็นจริงมันก็ต้องทำให้เกิดความสงบก่อนเพราะถ้าไม่ไม่ไม่สงบเลยเนี่ยคือไม่มีปฐมฌานเนี่ยมันก็จะวิปัสสนาได้ยากเพราะมันจะไปด้วยความลำบากพระพุทธเจ้าเลยแบ่งเป็นสองก้อนว่าอ่ะไม่มีสมาธิเลยคือไม่มีไม่มีปฐมฌานแต่มีสมาธิระดับต้นๆอย่างเงี้ยอ่ะสมาธิอ่อนๆที่พอจะรู้เนื้อรู้ตัวได้มีสติดึงกลับได้ นะ อย่างพวกอุปจาระคณิกะอัปปนาอย่างเงี้ย
แล้วแล้วมัน มันมันยังไงอะคะมันยังไงอะคะหนูงงมากเลยหนูไม่เข้าใจ
เออคือการมีสติสงบอยู่ตรงเนี้ย คือถ้าเราไม่มีสมาธิไม่มีกำลังของสมาธิก็จะเป็นทุกขาปฏิปทาการปฏิบัติของเราจะลำบากลำบน การวิปัสสนาของเราเนี่ยจะยากลำบากมากแต่ถ้าเรามีปฐมฌานหรือความสงบเป็นบาทฐานเราจะไปด้วยสุขาปฏิปทาอย่างที่อาจารย์อธิบายเวลาทำสมถะก็ใช้เวลาในการภาวนาทำสมถะไปสมมติเราทำสมถะหนึ่งชั่วโมงเราก็ทำสมถะไปเลยไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับวิปัสสนา
ค่ะ ค่ะ
เพราะเรากำลังทำความสงบอยู่
ค่ะหนูไม่ได้ยุ่งเลยเพราะหนูยังไปไม่ได้หนูก็เลยกลัวมันซ้าหนูก็เลยอยู่แต่กับความสงบอย่างเดียวเลยค่ะ
เออ นั่นแหละ นั่นแหละอันเนี้ยก็ฝึกไปก่อนอิ่มในอารมณ์อันเดียวพอเวลาสงบแล้วก็ค่อยออกได้วิปัสสนาก็ทำสลับกันสงบชั่วโมงหนึ่งพักผ่อนตรงนี้พักผ่อนการวิปัสสนามันเหนื่อยล้าใช่ไหมก็พักผ่อนก่อนพักผ่อนอิ่มในอารมณ์อันเดียวกำลังเต็มที่แล้วเพราะสมาธิมันคือกำลังมีกำลังแล้วก็ไปออกได้วิปัสสนาเริ่มพิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาพิจารณาอะไรก็ได้ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกอาหารใหม่อาหารเก่าตับไตไส้พุง ความเสื่อมความเสื่อมสลายแต่ทำลาย ให้เห็นว่าไม่มีอะไรเป็นของเรามีแต่เราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในความเป็นมัน ก็เริ่มไล่พิจารณาไปในด้านวิปัสสนา แต่ตอนเนี้ย
มันยังมันยังไปไม่ได้อะค่ะอาจารย์มันมันไม่ออกเลยอะ
ก็ยังไปไม่ได้ไม่ต้องไป เออทำความสงบไปก่อน
หนูก็เลยไม่ไปอ่ะมันมันมันยังพิจารณาไม่ได้เลยแต่เวลาแบบคิดไปอย่างอื่นที่มันแบบไร้สาระแบบ อ่ะแบบจินตนาการเป็นเรื่องที่ไร้สาระนี่คือว่าค่ะมันอันนั้นน่ะมันไปได้ยาวหมดเลยแต่เวลาเราจะ
อันนั้นนิวรณ์ อันนั้นมันนิวรณ์ เออ เออไงนิวรณ์ไง
ไปอย่างเงี้ย
เพราะอะไรล่ะเราถึงคิดนิวรณ์ตลอด
ไปอย่างเงี้ยมันไปไม่ได้
ที่เราคิดนิวรณ์ตลอดเพราะมันเป็นความเคยชินของเราเราลาดเอียงเทเอียงในการคิดนิวรณ์ห้าตลอดเวลาคิดการพยาบาทเบียดเบียนตลอดเวลามันเคยชินเรียกว่าอนุสัย มันเคยชินไงก็เราเราทำมาตลอดตลอดสังสารวัฏอันยาวนานเนี่ยโอ้โหมันเกิดมันตายมาเราสร้างเหตุปัจจัยในการคิดเรื่อยเปื่อยไปตลอดเนี่ยเราทำอยู่ตลอดเวลามันไม่เคยหยุดไม่เคยถอยมันก็ไม่แปลกที่เราจะคิดไปในทางนี้แต่พอเวลาเราต้องการจะเปลี่ยนให้มันสงบไม่ให้มันคิดอยู่อย่างนี้มันก็ฝืนกันสิ
อ๋อค่ะ
บวกกับการที่จะทำให้เกิดปัญญาในการที่จะออกจากการเกิดการแก่การเจ็บการตายออกจากกองทุกข์คือถอนอุปทานออกจากขันธ์ห้ามันก็ไม่อยากไปสิเพราะอะไรมันไม่เคยชินมันก็ไม่อยากทำเราอยากทำในสิ่งที่เคยชินแต่สิ่งที่ไม่เคยชินมันเป็นสิ่งใหม่สำหรับเราวิชาเนี่ยมันเป็นสิ่งใหม่สำหรับเราเพราะเรานอนในสันดานในอวิชชาตลอดเวลาพอเรามาหาความรู้บวกกับเราไม่มีสุตตะคือไม่มีคำสอนพระเจ้า เราก็เลยทีนี้เอาจะพิจารณายังไงว่าอริยสัจสี่ก็ยังไม่เข้าใจทุกข์คืออะไรเหตุคืออะไรการดับไปคืออะไรวิธีการดับคืออะไร รสอร่อยคืออะไรโทษคืออะไรอุบายเป็นเครื่องออกคืออะไรไม่รู้อะไรเลยอย่างเงี้ย แล้วเมื่อเราไม่รู้อะไรเลยแล้วมันจะพิจารณาอะไรอ่ะ
ใช่ค่ะไป ไปไม่ได้เลยอะค่ะ
นั่นแหละพระพุทธเจ้าเลยบอกว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงของพระองค์ยิ่งรู้มากยิ่งเป็นโอกาสดีในการเอื้อต่อการทำวิปัสสนา ทำไมอาจารย์ถึงทำวิปัสสนาได้อย่างคล่องแคล่วเพราะอะไรก็รู้เยอะไง รู้เยอะรู้เยอะแล้วนำไปปฏิบัติพิจารณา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 บอกพระองค์บอกให้เห็นอะไรบ้างอาจารย์ก็ไปตามเห็นตามพระองค์บอก ร่างกายเป็นยังไงพระพุทธเจ้าสอนวิธีการพิจารณากายยังไงวะอาจารย์ก็ไปนั่งอ่านอ่านเสร็จปุ๊บอาจารย์ก็มานั่งฟังครูบาอาจารย์หลวงตามหาบัวอธิบายยังไงอ่ะทีนี้อาจารย์เริ่มฝึกที่ตัวเองแรกๆก็สะดุดเพราะอะไรมันจำไม่ได้ว่าต้องพิจารณายังไงมันรู้ไม่ได้ว่าต้องพิจารณายังไงแต่หลังไปพิจารณาไปพิจารณาไปพิจารณาไปปัญญาเริ่มเกิดที่เริ่มพิจารณาได้ถ้า เราตายเราตายไปในขณะนี้มันเกิดขึ้นอืดเนี่ยภาวนาภาวนาอยู่มันเกิดหงายท้องไปแล้วไม่มีใครมาเห็นซากศพเราแล้วมันเกิดมันอืดขึ้นอืดผ่านไปสามวันสี่วันร่างกายเริ่มพองออกเฮ้ยร่างกายมันเปลี่ยนแปลงว่ะมันเริ่มเปลี่ยนแปลงจากเดิมเราเคยผอม ปัจจุบันมันอ้วนแต่มันไม่ได้อ้วนเพราะอาหารนะมันอ้วนเพราะอะไรมันกำลังขึ้นอืดมันกำลังเน่าข้างในมันกำลังจะแตกทำลายสักพักหนึ่งก็เริ่มหนังตึงเริ่มมีความเขียวเริ่มมีความดำสักพักร่างกายก็เริ่มปริแตกออกน้ำเหลืองก็เริ่มไหลน้ำเลือดที่มันเน่าก็เริ่มไหลเมื่อไหลก็เริ่มมีสิ่งกลิ่นเหม็นสิ่งปฏิกูลเริ่มไหลขี้เริ่มแตกเยี่ยวเริ่มไหลออกมาเพราะอะไรกายนี้เริ่มแตกออกจากกันเนี่ยกายแตกของจริงเลยเมื่อกำลังกายแตกออกแมลงวันอะไรแมลงหวี่อะไรก็มาตอมมาลุมมาถึงหนอนก็ชัยมีความอึดอัดขยะแขยงเกลียดชังเราพิจารณาไปพิจารณาไปจนกว่าจะเกิดความสลดสังเวชโอ้โหถ้ากูเป็นอย่างนั้นจริงๆนี่มันน่าสะอิดสะเอียนใจแล้วเราไปยึดมั่นถือมั่นหวงแหนในความเป็นตัวเองขนาดนั้นเลยเหรอเราบำรุงฟุ้งเฟ้อเหิมตัวเองมาตลอดชีวิตดูแลร่างกายนี้กินวิตามินทาครีมบำรุงร่างกายทำผมดัดผมหยิกเราทำมาตลอดชีวิตเราเราทำให้ตัวเองสวยงามตลอดเวลาเอ๊ะแต่ทำไมพอเวลาพิจารณาความเสื่อมมันไปมันไม่น่าดูแลเลยวะสุดท้ายมันแตกทำลายแล้วเราไปดูแลมันทำไมเราไปยินดีรักกับมันทำไมเราไปยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวเป็นตนทำไมสุดท้ายมันแตกทำลายแบบนั้นอยู่ดีนั่นนะพิจารณาเข้าไปอย่างเงี้ยเรียกว่าตัวปัญญาพิจารณาเข้าไปเห็นตามความเป็นจริง เนี่ยไปในทางปัญญาแต่ตัวเนี้ยเราพิจารณาไม่ออกเพราะอะไรก็เพราะเราไม่รู้เออเราไม่รู้ไงว่าต้องพิจารณายังไงวิธีการคืออะไรฝึกซ้ำๆทำซ้ำๆได้ยินได้ฟังบ่อยๆพระเจ้าบอกว่าอะไรให้เราได้ยินได้ฟังธรรมของพระองค์บ่อยๆให้เราไปอ่านหนังสือก็ได้อ่านบ่อยๆอ่านอะไรก็อ่านหลักคำสอนของพระองค์แล้วเราจะนำหลักคำสอนของพระองค์มาพิจารณาในปัญญาได้
ค่ะ ค่ะมันก็ ยังไปไม่ค่อยได้
สมถะอิ่มในอารมณ์เดียววิปัสสนาคือตามเห็นความเป็นจริงว่ามันมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาเห็นการเกิดการแก่การเจ็บการตายของตัวเองเห็นความเสื่อมสลายแตกทำลายของตัวเองอย่างนี้เห็นไหม
ค่ะ
ลองมองแขนตัวเองสิเห็นไหม
ค่ะ
เห็นความเสื่อมไหม
หนูก็เข้าใจยากอ่ะหนูก็เข้าหนูเข้าใจยากหนูยัง
เนี่ยเรามองแขนตัวเองเราเห็นความเสื่อมไหม ยกแขนตัวเองมาดูเห็นความเสื่อมไหม
ค่ะ ค่ะยกยกแล้วค่ะ
มันเสื่อมไหม
ก็เสื่อมไหม ยังไม่เสื่อมค่ะ
เราเห็น อ่านี่อาการที่ยังเห็นว่ามันไม่เสื่อมใช่มันยังตึงอยู่ใช่ไหม
มันยังเป็นแขนอยู่ ใช่มันตึงอยู่มันยังไม่เหี่ยว
เนี่ยอาการเนี่ยเรียกว่ารู้เห็นตามความเป็นจริง มันเสื่อมยัง
ค่ะ ว่ามัน
ยังไม่เสื่อมใช่ไหม
ยัง มันยังตึงอยู่
ความจริงอีกอย่างหนึ่งคืออะไรอันนี้เรียกว่าความจริงในปัจจุบันขณะ แต่ความจริงในอนาคตคืออะไรเสื่อมไหม
เสื่อมค่ะ
ผ่านไปห้าสิบปีเหี่ยวไหม
เหี่ยวแล้วค่ะย่นย้อยคอย
เนี่ย อ่าเนี่ยเรียกว่าความจริงในอนาคต การมองเห็นความจริงในอนาคตเรียกว่าอะไรการมองเห็นโทษนี่เรียกว่าโทษหรือ อัสสะนิสระนี่อะไรวะ อัสสะทะอาทินวะ การมองเห็นโทษของร่างกายจะเหี่ยวในอนาคตเรียกว่าการมองเห็นโทษหรืออาทินวะหรืออาทินภะของร่างกาย พระเจ้าให้เรามองเห็นตัวเนี้ยมองเห็นไปในอนาคตได้เลยเพราะอะไรมันเหี่ยวแน่มันตายแน่มันแก่แน่มันเจ็บแน่ให้เห็นตั้งแต่ปัจจุบันขณะเลยพิจารณาพิจารณาพระเจ้าเลยสอนผมขนเล็บฟันหนังเนี่ยพิจารณาเลยว่ามันเสื่อมแน่นอนนี้เรียกว่าการเอาเหตุเสื่อมในอนาคตคือเสื่อมแน่ของที่ไม่มีความแปรปรวนแน่นอน จากนี้คือความจริงแต่มันจะมีความแปรปรวนในความจริงที่อยู่ในเนื้อมังสามันจะเสื่อมแน่นอนอันนี้ให้เห็นโทษแต่การที่เราเห็นผิวกำลังตึงอยู่นี้เรียกว่าอะไร อัสสาทะคือรสอร่อยของมันโอ้มันตึงเนาะมันเต่งเนาะมันขาวดีจังเนาะนี่เรียกว่าเห็นอัสสาทะคือรสอร่อยมองตอนนี้ทุกคนเรามองผิวของตัวเองเนี่ยเรียกว่าเห็นรสอร่อยของร่างกายเออมันสวยมันขาวเออผมมันสวยสวยเก๋มันยังไม่งอกมันยังไม่เหี่ยวร่างกายมันแต่งขึ้นมาเออมันสวยว่ามองกระจกเนี่ยเรียกว่าเห็นรสอร่อย แต่พระพุทธเจ้าบอกว่าอะไรรู้จักรสอร่อยแล้วอย่าลืมมองเห็นโทษของมันเสื้อผ้าเนี่ยขาดได้นะมันเก่าได้นะมันเสื่อมได้นะ ร่างกายเราเนี่ยที่เต่งตึงมองหน้ากระจกเนี่ยถอดเสื้อผ้าออกมาโอ้ยมันดูเต่งตึงไม่มีชั้นไขมันแต่วันหนึ่งมันจะเหี่ยวนะผิวดำๆขาวขาวขาวๆอยู่วันหนึ่งมันจะดำนะมันจะตกกะนะวันหนึ่งมีเส้นผมวันหนึ่งผัวมันจะล้านนะเนี่ยเรียกว่าความจริง แต่ความจริงนี้เกิดในปัจจุบันหรือยังยังไม่เกิดแต่ในอนาคตเกิดแน่นอนไหมเกิดแน่นอนแน่เพราะมันเป็นสัจจะความจริงนี้เรียกว่าการมองเห็นโทษ นี่สองอย่างนะเห็นรสอร่อยเห็นโทษพอเวลาเราเห็นสองอย่างนี้บริบูรณ์สมบูรณ์ในตัวมันเองเรียกว่าเห็นในปัจจุบันขณะ เอาเจตนาเป็นตัวตั้งว่าเห็นในปัจจุบันและเห็นในอนาคตคือเห็นโทษของมัน เราจะทำอะไรเราจะเห็นอุบายไปเครื่องออกได้ว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วว่ะ เราเห็นในปัจจุบันมันมีความเต่งตึงแต่ในอนาคตมันจะเหี่ยวย่นแน่นอนไม่ได้แล้วเราปล่อยไว้ไม่ได้เพราะอะไรมันมีโทษพระพุทธเจ้าบอกว่าอันนี้เป็นโทษแล้วเราต้องหาอุบายไปเครื่องออกอุบายไปเครื่องออกคืออะไรเราต้องไปพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงโดยอาศัยอริยมรรคมีองค์แปดคือศีลสมาธิปัญญาในการตามเห็นมันตลอดชีวิต ตามเห็นมันจนกว่าจะอะไรจนกว่าเห็นว่ามันไม่มีอะไรเป็นของเราเลยแต่ปัจจุบันขนาดเนี่ยอุปทานมันเข้าไปยึดในอุปทานขันธ์ปัจจุปาทานขันธ์เนี่ยมันเข้าไปเกาะมันเข้าไปยึดว่าอันเนี้ยฉันมันยึดไว้ไงมันยึดจนเหนียวแน่นจนเราเห็นว่ามันเป็นของเราเราจึงถอนอุปทานออกมาจากมันไม่ได้เนี่ยอันเนี้ยการพิจารณาอย่างเงี้ยเรียกว่าปัญญาแล้วเราก็เลยเอามรรคแปดไปปฏิบัติเอามรรคแปดไปจับ เอาศีลสมาธิหรือสมถะวิปัสสนาไปจับมาเลยคือดึงออกพิจารณาอย่างเงี้ยเห็นอาสาทะเห็นอาทินวะเห็นอาสาทะเห็นอาทินวะเห็นอาสาทะเห็นอาทินวะแล้วอาศัยอาอุบายเป็นเครื่องออก อ่าเออเห็นไม่ใช่สิเห็นอาสาทะเห็นอาทินวะเออถูกแล้วแล้วอาศัย อุบายเป็นเครื่องออกคือนิสรณะเนี่ยออกจากมันด้วยการทำอะไรก็ปฏิบัติไปสิพิจารณาเห็นมันสมถะบ้างวิปัสสนาบ้างสมถะบ้างวิปัสสนาบ้าง เวลาพิจารณาจนเหนื่อยล้าก็ไปทำความสงบสงบจนมีอารมณ์อันเดียวแล้วมีกำลังกลับขึ้นมาก็มาพิจารณาปัญญาต่อพิจารณาเหนื่อยล้าเห็นโทษเห็นรสอร่อยจนเหนื่อยล้าก็กลับไปทำสมถะความสงบทำสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้เนี่ยจะเป็นตัวทำให้เรารู้เห็นตามความเป็นจริงจนเห็นว่าไม่มีอะไรเป็นของเราขั้นแรกนะเห็นว่าไม่มีอะไรเป็นของเรา เนี่ย โสดาปัตติมรรค ตามทำอย่างเงี้ยซ้ำๆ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 เนี่ยตัวย่อยลงมาเหลือแค่ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยคือตัวเดียวละ แล้วเหลือแค่สองตัวคือสมถะวิปัสสนาเป๊ะเลยไหมเป๊ะเลยสมถะวิปัสสนา เนี่ยมรรคแปด แต่ตอนนี้เรายังทำไม่ได้เพราะอะไร
ค่ะ
ก็ต้องศึกษาไปเรื่อยๆค่อยๆศึกษาไป แล้วค่อยๆปฏิบัติไปตอนเนี้ยปฏิบัติไป
ค่ะแต่ว่า ค่ะ
ปฏิบัติไปอืม
ถ้าว่าหนูถ้าว่าหนูยังยังไปไอเดินปัญญาไม่ได้หนูก็ทำสมถะไปก่อนใช่ไหมคะศึกษาไปก่อนทำไปเรื่อยๆก่อน
ใช่ ใช่ระหว่างนี้ทำบวกศึกษาก็ทำสมถะไปเป็นความสงบอิ่มในอารมณ์อันเดียวเมื่อเราได้สมถะงวดเข้างวดเข้ามีกำลังเพียงพอเดี๋ยวฟังธรรมเรื่อยๆจะเข้าใจเร็วเพราะอะไรมันมีสติสัมปชัญญะในการตั้งใจฟัง
อ๋อเดี๋ยวมันจะเข้าใจมันไปเองใช่ไหมคะ
ไม่ต้องกลัวถ้าเราศึกษาหลักอริยสัจสี่พุทธเจ้าบวกกับการมีสมถะธรรมไปด้วยตีคู่กันไปเดี๋ยวปัญญาเกิดเองเพราะอะไรก็กำลังของสมาธิเป็นเหตุให้เกิดปัญญาคนรักษาศีลดีเป็นเหตุให้เกิดสมาธิตั้งมั่นคนรักษาสมาธิดีเป็นเหตุให้เกิดปัญญาละเป็นปัญญาตั้งมั่นขึ้นมาได้ มันลำดับเหตุของมันตอนนี้รักษาศีลทำสมถะไปเดี๋ยววันนังปัญญาเกิดเองศึกษาไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะอ่า